ทอดสเต็ก อาหารฝรั่งวันนี้ โอ้ย อบวิดโลบไว้ หันกลับมาทีไม่ วิ่งไปเอาหลาน เปลี่ยนแพมเพิร์สนึกว่าทัน แป๊บเดียว พี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้กินฝรั่ง pepper sauce มันฝรั่งนะฮะ เปลี่ยนแพมเพิร์สแป๊บเดียว สวยงามเลย ต้มมันก็เปื่อยนะฮะ ต้มมันอบผัก <laughs> ทิ้งไว้ เอ้ย วิ่งไปเอาหลาน หันกลับมา ทุกอย่างเละ ไม่ ซอสได้แล้วนะฮะ โอเค แบบนี้เลยพี่น้องคะ อืม นี่เลยอาหารฝรั่งวันนี้ พร้อมเสิร์ฟจ้า แม่ลูกอ่อน เลี้ยงหลานไป ทำกินไป ให้ตาเขาอุ้มไว้ วิ่งมาใส่เตา <laughs> เอ้ย กินไม่อร่อยดีฝรั่งเอ้ยนะ